ปิดตำนาน พอร์ตเจ้ามือวินเรท 100%ที่เคยเป็นตัวแทนของการเทรดสำเร็จ 100%กำลังเผชิญกับภาวะกลับกันเลยทีเดียว ตลาดคริปโตที่ไม่เป็นใจกับการเดินเส้นทางของ position เขาได้ทำให้พอร์ตของเจ้ามือเสียทุนไปมากมายจำนวนเกือบ 300 ล้านบาท เจ้ามือวินเรท 100%ที่เคยมีประสิทธิภาพเยี่ยมนี้ได้เปิด position long ต่างๆใน Bitcoin Ethereum และ Solana ทำให้เกิดการขาดทุนอย่างหนักตามข้อมูลจาก HyperDAG พบว่าตัวเลขขาดทุนไปมากกว่า 9.5 ดอลลาร์ล้านดอลลาร์และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลาซึ่งเป็นการขาดทุนจาก Bitcoin ประมาณ 1 ดอลลาร์ล้าน Ethereum ประมาณ 8 ดอลลาร์แสน และ Solana ที่มีการขาดทุนมากที่สุดประมาณ 7.5 ดอลลาร์ล้าน แม้ว่าตลาดคริปโตจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยในช่วงเช้าวันนี้ 31 ตุลาคม แต่สถานะของ Solana ของเจ้ามือนี้เคยติดลบเกิน 100%จนถึงขั้นต้องดึงเงินจาก margin ที่สำรองไว้มาหักลบทำให้เสียหายมากขึ้นอีกด้วย แต่ข้อสงสัยที่น่าสนใจคือตลาดคริปโตจะเข้าสู่ภาวะขาลงอย่างเต็มรูปแบบในไม่ช้าหรือไม่ หากเกิดขึ้นและราคาไม่สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้จะเป็นการปิดฉากตำนานเจ้ามือนี้อย่างสมบูรณ์จะเป็นการถูกบังคับล้างพอร์ตหรือการตัดสินใจปิด position ด้วยตนเอง การเทรดคริปโตเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงและเจ้ามือวินเรท 100% ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้เราเชื่อว่าการเทรดคริปโตจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่มีความเสี่ยง คุณคิดยังไงกับการเทรดคริปโต คุณเชื่อว่าการเทรดคริปโตเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดคริปโตมีความเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและมีความเสี่ยงสูงคุณคิดว่าการเทรดคริปโตจะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปันให้เราได้รู้